สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้มีสองความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบนะครับเรื่องแรกอัปเดตอาการป่วยของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับตอนนี้หายดีแล้วนะครับน้องมีโพสต์ข้อความและคลิปอัปเดตอาการป่วยของน้องมาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่เป็นห่วงให้หายห่วงได้แล้วนะครับมีข้อความดังนี้ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพร้อมส่งคลิปมาด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า วันนี้มาอัปเดตอาการนะจ๊ะเด้อ หายแล้วค่ะพี่น้อง มื้ออื่นลางเทื่อหล้าก็สิได้ออกมื้ออื่นนะจ๊ะเด้อ หายแล้ว เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ
หลังจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับน้องมีโพสต์อีกครั้งว่ามื้อนี้ลาต้องขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าลาบ่ได้ไปงานมื้อนี้เพราะหมอให้นอนโรงพยาบาลอีกมื้อหนึ่งเพื่อพักอาการที่เพลียๆจังใดถ้าล่าดีขึ้นล่าจะฟ้าวไปหาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งไม่ต้องเป็นห่วงน้องแล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาของน้องอุ๋งอิ๋งพี่หมอนอิงมีโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นของน้องตั้งแต่อยู่ร่วมกันมานะครับมีข้อความว่าการได้มองจากตรงนี้เห็นว่าน้องพัฒนาตัวเองขึ้นกล้าพูดมากขึ้นในรายการเข้าใจขั้นตอนในการถ่ายรายการเป็นธรรมชาติมากขึ้นสามารถให้สัมภาษณ์เดี่ยวได้เจอปัญหาเฉพาะหน้าก็ไม่ตกใจแต่พยายามแก้ปัญหาแทนมันเป็นความรู้สึกดีใจกับน้องดีใจมากๆที่ในระยะเวลาสั้นๆน้องปรับตัวได้ดีมากๆพี่เป็นกำลังใจให้หนูนะไม่รู้ว่าใครจะว่ายังไงฟังพี่นะเขาไม่รู้ว่าหนูต้องเจอกับอะไรบ้างพี่อยู่กับหนูพี่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูทำดีที่สุดแล้วตัวพี่เองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำได้เท่าหนูหรือเปล่าแฮชแท็กรักหนูนะเด็กหญิงสำหรับเรื่องการพัฒนาของน้องอิงที่พี่หมอนอิงพูดถึงเห็นด้วยที่สุดเลยนะครับดูจากการให้สัมภาษณ์ออกสื่อเพียงลำพังน้องตอบโต้ได้ดีมากๆพูดจาฉะฉานตรงไปตรงมาน้องอุ๋งอิงมีพัฒนาในด้านนี้แล้วจริงๆและก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับที่มีพี่สาวที่น่ารักแบบนี้ก็ขอให้รักน้องตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงพี่หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ
แม่นจ้ะ
เป็นยังไงบ้างคะบ้านตอนนี้เป็นถึงไหนแล้ว
ถ้าถามว่าเสร็จแล้วหรือบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ก็อยู่ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เราตั้งงบประมาณไว้ที่เท่าไหร่คะ
หล้าตั้งงบประมาณไว้ประมาณสามล้านจ้ะ แต่ว่าก็ <laughs> จ่ายเบิดแล้ว
แต่ตอนนี้คือสามล้านแต่ได้แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์จ่ายไปแล้ว
แม่นค่ะ
แบบนี้มันก็มีบานปลายแน่นอนทำใจไว้หรือยังคะ
ก็ทำใจไว้แล้วจ้ะ
การออกแบบนี้เราออกแบบเองหรือว่าอ่าให้คุณแม่มีส่วนร่วมอะคะ
ให้พ่อกับแม่มีส่วนร่วมนำจ้ะ
ก็คือทำตั้งใจทำให้พ่อแม่
แม่นค่ะ
มันจะมีกำหนดเสร็จตอนไหนอะคะ
เพิ่นว่าปีหน้าจ้ะ
ปีหน้าเสร็จปีหน้าเสร็จแน่นอน
แม่นจ้ะ
ตอนนี้เราแบบเป็นหมอลำที่ดังมากรู้สึกยังไงบ้างคะมีกระแสตลอดเวลาเลย
โอ้ ดีใจค่ะที่แฟนแฟนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีเพิ่นให้การตอบรับดี กระแสก็ดีจ้ะ
เราเราอายุแค่สิบเจ็ดปีอะแต่มันมีทั้งกระแสบวกและกระแสลบเรารับมือกับมันยังไงบ้างเวลาแบบมันมีกระแสเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ที่แรกเข้าวงการมาก็กระแสลบมาเลยแม่นบ่จ้ะ ก็มีคิดอยู่คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ว่าเป็นหยังเขาคือเว้าให้หนู เพราะว่าหนูก็คือว่าหนูบ่ได้ไปเว้าอิหยังให้ไผเลยแหมจ้ะ
แล้ว
เออดราม่าแรกที่เราเจอตอนเข้าวงการมาเราเจอเรื่องอะไร
ดราม่าแรกบ่จ๊ะ
ที่เราเจอเลยแรกๆที่เราเจอกันเลยอะ
อ๋อเป็น <laughs> หนูร้องไห้เทิงเวทีนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็หลังจากร้องไห้แล้วก็ ก็เจ็บป่วยอะนะจ๊ะ แบบหนูเจ็บท้องนะจ๊ะมื้อนั้น ถ้าบ่ขึ้นก็บ่ได้มื้อนั้นเพราะว่า
เอาขึ้นเวทีไม่ได้
เอฟ ซี เพิ่นมาหลายมื้อนั้น ก็เลยต้องขึ้นให้เพิ่น
ณตอนนั้นโดนกระแสโจมตีหนักไหมคะ
หนักจ้ะ
ซึ่งตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
สิบหกจ้ะ
สิบหกเอง
เราร้องไห้เลยไหมเพราะว่าเราเด็กมากเลยนะสิบหกปีอะ
มันก็มีน้อยใจแหน่จ้ะว่าเขาคือเว้าให้หนูแรงแท้จั่งซี้นะจ๊ะ
ถ้าย้อนกลับไปเราเข้ามาวงหมอลำได้ยังไง
เข้ามาก็ญ้อนพ่อจ้ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นบอกว่ามื้อนั้นน่ะ หนูน่ะเตรียมใจแล้วว่าสิไปสมัครกับวงอื่น แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าสิไปวงอื่นมันไกล มาวงนี้ดีกว่า เพราะว่าสาวน้อยเพิ่นสิมาเล่นอยู่ศรีสะเกษอยู่จ้ะใกล้ใกล้บ้าน ก็เลยตัดสินใจไปสมัครสาวน้อย
อยากให้ใกล้ๆอยากให้อยู่ใกล้ๆ
แม่นจ้ะ
แล้วคิดไหมคะว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้ได้แบบดังคนรู้จักทั้งประเทศอะไรเงี้ย
บ่คิดจ้ะ
พวงมาลัยแรก
ภูมิใจไหม
พวงมาลัยแรกได้รับรู้สึกยังไงบ้าง
อู้ ดีใจจ้ะ เพราะว่าหามาปีเดียวก็บ่ได้
แล้วออกเพลงแรกมาชีวิตเราพลิกเลยไหม
พลิกจ้ะ
เพลงแรกของเราคือเพลงอะไร
หอบฝันมาหลังฮ้านจ้ะ
สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งนะสักท่อนหนึ่ง
ได้ค่ะ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาพันเหมารถมาส่ง
พอมาก
อะไรละนี่แหละดังเพราะอะไร
อ่ะถ้าใครอยากจะติดตามเราติดตามได้ทางช่องไหนคะ
ติดตามได้ที่ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แล้วก็ช่องหลักของพ่อโจนั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ตอนนี้เรามีผลงานอะไรอยู่บ้าง
ก็มีผลงานที่ปล่อยมาหว่างใดนั่นก็ผลงานเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านจ้ะ